ค่ะจังหวัดสระแก้วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดนะคะที่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชาค่ะและวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการเดินทางลงพื้นที่ค่ะเพื่อมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์หลังจากที่เราได้มีการยกระดับมาตรการคุมเข้มเรื่องของการเปิดปิดด่านรวมไปถึงมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่บริเวณชายแดนด้วยค่ะ
โดยทันทีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วได้ประชุมติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและหารือเรื่องผลกระทบจากการยกระดับมาตรการการกำหนดเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่ห้องประชุมโรงเรียนอรัญญประเทศซึ่งมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงมหาดไทยแม่ทัพภาคที่1กรมการค้าภายในพาณิชย์จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมโดยนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้รายงานสถานการณ์ในพื้นที่รวมถึงเรื่องการขออนุญาตพาสปอร์ตในระยะหลังมีการทำพาสปอร์ตมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญสูงสุดวันละ200เล่มจากเดิม 30-40 เล่มโดยข้อมูลในทางลับคือส่วนใหญ่เดินทางไปโดยท่าอากาศยานไปยังสนามบินพนมเปญและเสียมราฐเพื่อที่จะเดินทางย้อนกลับมายังปอยเปตเพื่อมาทำงานหรือมาเล่นการพนันที่คาสิโนพร้อมอย่างเสนอให้ชะลอหรือยกเลิกกิจกรรมความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา 75 ปีออกไปโดยไม่มีกำหนดและขณะเดียวกันจังหวัดสระแก้วเห็นควรระงับความช่วยเหลือแบบให้เปล่าทุกกรณียกเว้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมขณะที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าข้อเสนอต่างๆค่อนข้างตรงใจและเข้าใจว่าทุกภาคส่วนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ซึ่งพูดเสมอว่าอยากจะกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นให้มากที่สุดเพราะทุกคนอยู่ในพื้นที่จะรับรู้ปัญหาได้ดีกว่ารัฐมนตรีซึ่งหากตำแหน่งรัฐมนตรีลงตัวทุกอย่างเรียบร้อยจะพยายามให้ลงพื้นที่มากขึ้นเช่นเดียวกับสสที่อยู่ในพื้นที่จะลดปัญหาของประชาชนเป็นอย่างดีว่าจุดไหนมีปัญหาพร้อมย้ำเรื่องของสันติวิธีโดยนายกรัฐมนตรีจะคิดสิ่งนี้เป็นข้อแรกว่าจะทำอย่างไรให้เกิดสันติวิธีและไม่ให้เกิดการประทะเกิดขึ้นและหากไปให้กำลังใจทหารเป็นหมื่นนายจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดการสู้รบและทำอย่างไรให้เขากลับบ้านไปหาครอบครัวได้โดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อและนายกรัฐมนตรียังได้ขอบคุณหน่วยงานที่ทุ่มเทกำลังใจกำลังกายและทำงานซึ่งเราต้องทำความเข้าใจกับประชาชนและดูแลประชาชนในทุกภาคส่วนเพราะทุกชีวิตสำคัญหมดแม้เราจะพยายามใช้สันติวิธีแต่ประชาชนมีปัญหาเรื่องการค้าขายจึงขอให้ลงพื้นที่ไปดูรายละเอียดให้มากยิ่งขึ้นเพราะคิดว่ารัฐยังมีกำลังในการช่วยเหลือประชาชนอีกมากหากได้รับปัญหาที่ตรงจุดจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่บ้านป่าไร่ซึ่งทราบว่าที่นี่ห่างไกลจากครอบครัวจึงขอขอบคุณที่เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจซึ่งทหารคือรั้วของชาติที่ปกป้องให้เกิดความสันติภาพอีกทั้งยังอยู่ในจุดใกล้เขตแดน ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นจากสิ่งยั่วยุมากมาย แต่ยังรักษาความสงบไว้ได้ และขอบคุณทุกคนจากใจจริง รวมทั้งได้ฝากความขอบคุณของประชาชนมาให้ด้วย โดยให้กำลังใจขอให้ทำงานกันอย่างราบรื่น ถ้ามีอะไรที่รัฐบาลหรือตนเองให้การสนับสนุนเพิ่มเติมได้ก็สามารถบอกได้ เพื่อที่จะสามารถดูแลซึ่งกันและกัน พร้อมกันนี้จะดูแลเรื่องสวัสดิการทหารด้วย พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังได้มีการลงพื้นที่ที่ด่านพรมแดนคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยรับฟังปัญหาในพื้นที่ โดยผู้ค้าส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาทั้งหมดกว่า 10,000 คน ซึ่งขณะนี้มีการผ่อนปรนให้ผู้ค้าสามารถอยู่ในพื้นที่ได้ จึงได้มีการสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดช่วยรวบรวมข้อมูลผู้ประกอบการทั้งหมด เพื่อที่จะเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็ว อย่างไรก็ตามมีประชาชนในพื้นที่มารอมอบดอกไม้ และถือป้ายให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีโดยมีข้อความระบุว่า คนสระแก้วรักนายกอุ๊งอิ๊ง ชาวสระแก้วเป็นกำลังใจให้นายกแพทองธาร พวกเราชาวสระแก้ว love you นายกแพทองธาร แต่ในขณะเดียวกันที่บริเวณทางเข้าด่านก็มีประชาชนมายืนถือป้ายต่อต้านนายกรัฐมนตรี โดยมีข้อความว่านายกทรราช นายกขายชาติ และนายกขายแผ่นดิน